บ้านใหม่ของเราต้องสวยแน่ๆเลยค่ะฉันตั้งตารอมาตั้งหลายวันเลยนะคะ
คุณชอบก็ดีแล้วครับ
ค่ะ
พ่อคะ
น้ำใส ลูกมาได้ยังไง มะนาว คุณไปรอทางนู้นก่อนได้ไหม
ถ้างั้นคุณก็เร็วๆหน่อยละกันเราต้องรีบไปเซ็นเอกสารอยู่
น้ำใส ลูกมาทำไมครับ
พ่อคะ ตอนนี้แม่ป่วยหนักอยู่โรงพยาบาล หมอได้ทำการรักษาแล้ว แต่ยังไม่มีเงินจ่ายให้โรงพยาบาลค่ะ
แล้วต้องใช้เท่าไหร่
สามหมื่นบาทค่ะ
ฮะ สามหมื่น แม่แกก็มีแฟนใหม่แล้วนี่ทำไมไม่ไปขอเขาล่ะ
หนูไปขอมาแล้วค่ะน้าเขาไม่ให้ แล้วยังด่าหนูอีก
พอพอพอไม่ต้องร้องอ่ะ อ่ะ เอาไปซื้อขนมกิน
หนู หนูเก็บเงินนี้ไว้ก่อนนะ แล้วหนูก็นั่งรอลุงอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ไม่ต้องร้องแล้วนะ
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วรบกวนเซ็นชื่อให้หน่อยนะคะ
เท่าที่ผมดูเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวผมเซ็นให้เลย
เดี๋ยวก่อน
เขาเป็นใคร
คุณนบค่ะ เป็นท่านประธานบริษัทเราเองค่ะ
คุณครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าทางเราก็เพิ่งทราบมาว่าวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการก่อสร้างได้ปรับราคาขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สัญญาฉบับนี้ผมไม่สามารถดำเนินการได้ครับ
แต่เมื่อกี้ผมก็คุยกับผู้จัดการของคุณเรียบร้อยแล้วนะ ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วด้วย คุณจะมาปรับราคาขึ้นตอนนี้เนี่ยผมว่ามันไม่สมควรนะ
นั่น ราคาบ้านของเขาที่ตกลงกันไว้คือเท่าไหร่ล่ะครับ
สามล้านบาทค่ะ
สามล้านบาท สำหรับบ้านใหม่สองชั้นราคานี้ก็ไม่ถือว่าสูงเกินไปถ้าเกิดว่าต้องเพิ่มค่าวัสดุ ก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทครับ
วัสดุอุปกรณ์ราคาเพิ่มขึ้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม ผมเองเนี่ยก็ทำธุรกิจมานานหลายปีนะแต่ผมยังไม่เคยเจอนักธุรกิจคนไหนที่เหมือนคุณเลย
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ คนเราทำธุรกิจ ต่างก็ต้องการกำไร คงไม่มีใครยอมขาดทุนหรอกครับ ไหนๆสัญญาของเราก็ยังไม่ได้เซ็น ถ้างั้นเราก็ยกเลิกไปเลยก็ถือซะว่าเราต่างไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบ แบบนี้ดีไหมครับ
นาวไปกลับ
จะไปไหนล่ะฟีฟ่า ถ้าคุณไม่ให้บริษัทนี้สร้างให้ แล้วคุณจะเอาบริษัทไหน ที่ไปดูเมื่อเช้าก็ไม่เห็นสวยเลย เพื่อนๆของฉันทุกคนเนี่ย เขาก็ให้บริษัทนี้สร้างกันทั้งนั้น ยังไง ฉันก็จะเอาบริษัทนี้
เออมันก็แล้วแต่คุณอะ
ถ้างั้น พวกคุณสะดวกชำระเป็นเงินสดหรือว่ารูดบัตรดีครับ
ในบัตรนี้มีเงินอยู่สามล้านบาท อ่ะ เงินสดห้าหมื่น
ครบครับ นั่นเดี๋ยวคุณช่วยพาเขาสองคนไปเซ็นเอกสารให้เรียบร้อยนะครับส่วนเงิน ห้าหมื่น บาทนี้ผมขอเอาไปก่อนแล้วกัน
ได้เลยค่ะเจ้านาย
หนู นี่เป็นเงินห้าหมื่นบาท หนูรับไว้นะ
ลุงคะ หนูรับเงินนี้ไว้ไม่ได้หรอกค่ะ แม่หนูสอนไว้ว่า ไม่ให้รับเงินจากคนแปลกหน้า หรือคนที่เราไม่รู้จัก
หนู เงินนี้พ่อของหนูฝากลุงเอามาให้หนูเอง
จริงเหรอคะ
จริงสิ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
ฟีฟ่าคะ เรารีบไปกันเถอะค่ะ นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย ฮะ
หนู ถึงแม้ว่าพ่อกับแม่ของหนู พวกท่านจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ครอบครัวของหนูอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นเขา ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ หนูจงใช้มันเป็นแรงผลักดัน เพื่อพัฒนาตัวเองในอนาคต หนูก็ต้องเป็นเด็กดีของแม่เขาด้วยล่ะ ลุงไปก่อนนะ
ค่ะ
น้ำใส น้ำใส พ่อขอโทษลูก พ่อขอโทษ พ่อผิดเอง ก่อนหน้านี้ที่พ่อไม่ได้คิดถึงชีวิตของหนูเลย ถึงแม้ว่าแม่กับพ่อเราจะหย่ากันแล้ว แต่เรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหนูเลย พ่อขอโทษนะลูก พ่อขอโทษ เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาล ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลของแม่กันนะ
พ่อคะ วันนี้แม่ได้ออกจากโรงพยาบาล พ่อกับแม่พาหนูไปเที่ยวได้ไหมคะ หนูอยากมีรูปคู่ครอบครัวเหมือนเพื่อนๆเขา
ได้สิลูก ได้สิ